วันนี้ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับติ๊กกี้นะคะ แล้วก็ยังไม่พอคอยดูแลติ๊กกี้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆและขอบคุณนะคะ ทีมงานวันนี้ที่เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจและเดินตามติ๊กกี้มาและเข้ามาทำงานร่วมกันอยู่กับพัฒนาธนทรัพย์นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณระบบดีๆ เครื่องมือดีๆนะคะ สินค้าอัจฉริยะนะคะ จากพัฒนาธนทรัพย์นะคะ วันนี้ติ๊กกี้นะคะ ดีใจมากๆค่ะที่ได้มารู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ในห้อง ถึงวันนี้ติ๊กกี้อาจจะมองไม่เห็นนะคะ สายตาไม่ดีแต่ติ๊กกี้นะคะยินดีนะคะ วันนี้ที่ได้เข้ามาพูดมาคุยมารู้จักทุกท่านค่ะติ๊กกี้ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการนะคะเนาะติ๊กกี้ชื่อเล่นนะคะเนาะปกติเพื่อนๆก็จะเรียกกันมาดามนะคะใน TikTok นะคะเนาะมาดามติ๊กกี้นะคะชื่อจริงก็วาสนาเขียวเขินนะคะติ๊กกี้ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวเนาะขายน้ำปั่นนะคะ ขายกันก๋วยเตี๋ยวอยู่กับบ้านนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจบ้านเช่าเล็กๆที่พอเลี้ยงครอบครัวไปได้นะคะเนาะนะคะ ก็เท้าความนิดนึงนะคะ แล้วก่อนหน้าติ๊กกี้จะเข้ามาอยู่พัฒนาธนทรัพย์นะคะติ๊กกี้ก็ผ่านธุรกิจหลายอย่างนะคะ ระบบเครือข่ายนะคะสินค้าติ๊กกี้ก็ทำมานะคะเนาะระยะ2 ปีที่ติ๊กกี้โลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์นะคะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะคะ มาทั้งที่ตัวเองไม่ได้พร้อมนะคะ ทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกแหละนะคะ วิกฤตมันเปลี่ยนนะคะ ย้อนไปที่หนึ่งนะคะ ปี 49 นะคะติ๊กกี้ก็มีปัญหาเรื่องสายตาเนาะ จู่ๆสายตาติ๊กกี้ก็ดับวูบมองไม่เห็นนะคะ ทุกคนนะก็เลยต้องรักษาและสุดท้ายท้ายสุดคุณหมอก็ช่วยติ๊กกี้ไว้ที่ 30% วันนี้ติ๊กกี้ไม่สามารถจะอ่านหนังสือนะคะ เขียนได้แต่ก็กลับไปอ่านไม่ได้ทุกคนมันมองไม่เห็นมันเบลอมันมัวนะคะเนาะนะคะ แต่ติ๊กกี้ไม่หยุดนะคะ ทุกคนเพราะอะไรเพราะติ๊กกี้ยังมีครอบครัวนะคะ มีคุณแม่มีสามีมีลูกสาวนะคะ ที่รอคอยความสำเร็จติ๊กกี้อยู่ข้างหลังนะคะ เพราะวันนี้ถ้าติ๊กกี้ไม่วิ่งนะคะ คนข้างหลังติ๊กกี้ลำบากแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างติ๊กกี้เป็นคนลงมือและดูแลทุกท่านนะคะนี่แหละติ๊กกี้ถึงบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหามากหรือน้อยกว่าติ๊กกี้ก็มีแต่วันนี้ถ้าติ๊กกี้เป็นคนหนึ่งที่โฟกัสอยู่กับปัญหานะคะ ไม่เอาตัวเองออกมานะคะ วันนี้ติ๊กกี้แน่นอนติ๊กกี้ ไม่สามารถจะไปต่อได้ แล้ววันนี้ธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจที่เราต้องเรียนรู้ เราต้องพัฒนาตัวเอง วันนี้ติ๊กกี้เรียนรู้มาถึงจุดหนึ่ง แต่บางอย่างที่ติ๊กกี้ทำไม่ได้ แต่ด้วยความโชคดีวันนี้ที่ติ๊กกี้มีแฟนมีสามีและมีลูกสาวที่คอยเป็นลมใต้ปีกให้กับติ๊กกี้เป็นลูกกระตาให้กับติ๊กกี้ นะคะ วันนี้ที่ติ๊กกี้เข้ามาอยู่ในพัฒนาธนทรัพย์ทำไมวันนี้ติ๊กกี้ถึงทำได้ทำไมวันนี้ติ๊กกี้ถึงส่งต่อได้ทุกคน เพราะว่าติ๊กกี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่านะคะติ๊กกี้จะต้องสำเร็จติ๊กกี้จะต้องหารายได้ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เหมือนกันวันนี้หลายๆคนนะคะ วันนี้ที่คุยกับติ๊ก กี้หลังบ้านเนาะ พี่ติ๊กหนูกลัวหนูไม่กล้านะคะหนูคิดว่าหนูทำไม่ได้นะคะติ๊กกี้บอกได้เลยนะคะว่าพัฒนาธนทรัพย์ไม่ใช่เรื่องยากขอแค่วันนี้ทุกคนเปิดใจและตัดสินใจที่จะสำเร็จเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในระบบในพัฒนาธนทรัพย์มีโค้ชมีครูมีผู้นำที่ประสบความสำเร็จหลักแสนหลักล้านอย่างเช่นอาจารย์ธนากรอาจารย์ยนิสาอาจารย์ชาญชัยทุกคนล้วนมีประสบการณ์ล้วนมีความรู้เอาความรู้มาส่งต่อให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกที่จะ เรียนรู้และลงมือทำหรือไม่นะคะเนาะวันนี้ทุกคนไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะวันนี้แค่เรา COPY ทุกคน Copy คิดเหมือนทำเหมือนติ๊กกี้เชื่อว่าทุกคนสำเร็จได้แน่นอนนะคะตัวติ๊กกี้วันนี้ติ๊กกี้อาจจะไม่สำเร็จมายังไม่ได้ถึงหลักหมื่นหลักแสนแต่วันเนี้ยติ๊กกี้ก้าวเข้ามาอยู่พัฒนาธนทรัพย์ติ๊กกี้สามารถสร้างรายได้และทำให้คนที่เดินตามมาเขาก็มีรายได้เหมือนกันอาจจะยังไม่มากแต่ติ๊กกี้เชื่อว่าวันเนี้ยถ้าทุกคนไม่หยุดที่จะวิ่งไม่หยุดที่จะเดินนะคะเราไปถึงเป้าหมายกันแน่นอนนะคะติ๊กกี้อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ อยากจะให้ชีวิตหรือประสบการณ์หรือว่าเรื่องราว story ของติ๊กกี้เนี่ยไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะอย่าโฟกัสปัญหาวันนี้ติ๊กกี้ถึงจะมองไม่เห็นนะคะแต่ติ๊กกี้มีหัวใจนะคะที่จะสำเร็จและติ๊กกี้มองเห็นนะคะว่าวันนี้พัฒนาธนทรัพย์นะคะต่อให้วันนี้เราไม่มีทุนนะคะมันเป็นการที่เราใช้ต้นทุนน้อยมากอะทุกคนนะติ๊กกี้ไม่เชื่อว่าแต่ละคนจะไม่มีเงิน80 บาทวันนี้เรามี80 บาทเราก็สามารถมาจับจองพื้นที่ในพัฒนาธนทรัพย์เพื่อเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วที่สำคัญเราได้เครื่องมืออยู่ในมือ มันเป็นอะไรที่ว้าวติ๊กกี้มองว่าวันนี้พัฒนาธนทรัพย์เป็นระบบที่สุดยอดมากเป็นเครื่องมือที่ support เราทำให้เราเหนื่อยน้อยลงและสำเร็จเร็วขึ้นนะคะและที่สำคัญสินค้าเป็นสินค้าที่อัจฉริยะมากๆวันนี้สินค้าพัฒนาธนทรัพย์เราไม่ใช่ผู้ผลิตบริษัทไม่ใช่ผู้ผลิตแต่เป็นรัฐบาลที่เป็นคนผลิตสินค้าได้มาและสินค้าไม่มีวันที่จะล้มหายตายจากไปแน่นอนเพราะสินค้าตัวนี้คือลอตเตอรี่อยู่กับเรามาเป็นร้อยปีแล้วเหมือนที่ทุกคนรู้ถูกต้องไหมตัวติ๊กกี้เป็นคนที่ไม่ซื้อหวยรวยเบอร์ไม่ชอบเสี่ยงโชคในทางนี้ติ๊กกี้จะโฟกัสการลงมือทำอย่างเดียวเอาแรงทุบแรงตีเพื่อให้ได้เงินมาแต่วันเนี้ย ที่ติ๊กกี้เข้ามาอยู่พัฒนาธนทรัพย์และติ๊กกี้เห็นนะว่าที่นี่สามารถทำให้เรามีรายได้เป็น passive income ได้ตรงเนี้ยวันนี้เราอาจจะเริ่มต้นโดยการที่เรา active ลงมือทำก่อนอาจจะเหนื่อยบ้าง แต่วันหนึ่งถ้าเราเมื่อเรามีองค์กรหรือมีภายใต้สายงานของเราอ่ะมากพอวันนั้นแหละมันจะเป็น passive เพราะที่นี่การรับรายได้มันไม่มีจำกัดฉันลึกทุกคนขามันเป็น infinity ติ๊กกี้มองว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดทำให้ติ๊กกี้มองเห็นและวันนี้การที่ติ๊กกี้จะไปส่งต่อติ๊กกี้จะไม่ไปเอาเขาติ๊กกี้จะเป็นผู้ให้วันนี้ติ๊กกี้มองว่ามือผู้ให้ยังไงก็สูงกว่ามือผู้รับอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาอยู่ในพัฒนาธนทรัพ วันนี้เราจะไปส่งต่อหรือจะไปบอกต่อเขา เราไปให้โอกาสเราต้องมี mindset ในว่าเราเป็นผู้ที่ให้โอกาสเขาวันนี้เขา say yes เราก็ไปต่อเขา say no ก็ไม่เป็นไรทุกคนค่ะวันนี้การที่เราจะพาคนเข้ามาอยู่ในพัฒนาธนทรัพย์เราชวนคนหนึ่งคนสองคนเขาไม่มาอย่าท้ออย่านอยติ๊กกี้ผ่านระบบเครือข่ายมาผ่าน การที่ชวนคนมาเป็นหลักร้อยหลักพันวันนี้การที่ติ๊กกี้ไปพูดกับคน100 คนไม่ใช่ว่า100 คนจะมากับติ๊กกี้ทั้งหมดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำด้วยปริมาณนะวันนี้ติ๊กกี้เป็นคนหนึ่งที่โลดแล่นอยู่ใน TikTok จากคนที่ไม่ได้เป็นไม่ได้รู้ติ๊กกี้เอาตัวเองไปเรียนรู้กับโค้ชกับครูใน TikTok ด้วยคอร์สเรียน 599 นะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดโค้ชครูที่เขาสอนติ๊กกี้เขามองเห็นว่าติ๊กกี้มีทักษะในการปิดการขายเขาเอาติ๊กกี้ไปช่วยปิดการขายในคอร์สเรียน 599 เลยทำให้ติ๊กกี้ได้เรียนได้รู้และได้ลงมือทำมีรายได้อีกหนึ่งกระเป๋านะคะและเอาลูกสาวมาเรียนรู้จนทุกวันนี้ลูกสาวติ๊กกี้สามารถสอนทีมงานหลังบ้านนะคะในคอร์สเรียนเกี่ยวกับ TikTok ให้ทุกคนสามารถไปสร้างรายได้ใน TikTok โดยการตลาด0 บาทนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ติ๊กกี้ไปพูดไปไลฟ์สดนะคะเกี่ยวกับพัฒนาธนทรัพย์ไปสื่อไปบอกให้เขาเห็นว่าวันนี้ติ๊กกี้โคตรโชคดีเลยที่ติ๊กกี้มาเจอพัฒนาธนทรัพย์แล้วติ๊กกี้โชคดีที่มาเจออัพมาเจอโค้ชครูพี่เขมพี่ลักกี้ที่ให้โอกาสเลยทำให้ติ๊กกี้ได้เรียนรู้ว่าวันนี้ พัฒนาธนทรัพย์มีสินค้าดีๆมีระบบดีๆที่ทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่มีเงินนะคะและวันนี้ทุกคน ที่อยากจะไปต่ออยากจะสร้างรายได้แต่ไม่มีเงินไม่สามารถที่จะไปต่อได้ให้เข้ามาเรียนรู้ติ๊กกี้ไปส่งต่อแบบนี้ ในโลกออนไลน์ใน TikTok นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ติ๊กกี้อยากจะมาแบ่งปันและส่งต่อให้กับใครหลายๆคนว่าวันนี้คือยุคเปลี่ยนนะโลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเรามาโลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์แล้วออฟไลน์โอเควันหนึ่งเราทำจุดหนึ่งคนที่เรารู้จักอาจจะต้องหมดมือไปถูกต้องไหมอย่างตัวติ๊กกี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยในภาคออนไลน์ติ๊กกี้ไม่ค่อยรู้จักใครเพราะณวันนี้ติ๊กกี้เข้ามากลับมาอยู่ที่เชียงรายนะคะ18 ปีติ๊กกี้มาอยู่ที่เชียงรายเพราะก่อนหน้านี้ติ๊กกี้ใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ตลอดส่วนใหญ่จะรู้จักคนที่เชียงใหม่ในภาคออฟไลน์เนาะแต่ตัวติ๊กกี้เข้ามาอยู่ที่บ้านด้วยสภาพที่ตัวเองมีปัญหาเรื่องสายตาไม่ได้ออกไปพบปะผู้คน18 ปีติ๊กกี้เอาตัวเองอยู่กับบ้าน เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำปั่นก็อยู่กับบ้านนะคะเนาะแล้วเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์2 ปี2 ปีเนี่ยติ๊กกี้สามารถสร้างรายได้กับโลกออนไลน์ใน TikTok บ้างนะคะในภาคสินค้าบ้างจากคนที่ไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งนี่แหละแต่ติ๊กกี้มีหัวใจที่อยากจะสำเร็จเพราะฉะนั้นทุกท่าทุกทางที่ติ๊กกี้สามารถทำได้โค้ชครูเขาอยู่ที่เชียงใหม่ติ๊กกี้อยู่เชียงรายเขาบอกให้ติ๊กกี้ไปเรียนการปิดการขายไปเรียนยิง ad ทำการโปรโมทติ๊กกี้ก็ไปทั้งที่ตัวเองสายตาไม่ดีแต่ติ๊กกี้หอบลูกไปด้วยทุกคนเอาลูกสาววัย12 ขวบตอนนั้นลูกสาวเรียนอยู่ที่ประถม6ติ๊กกี้เอาลูกสาวไปเรียน ทุกวันนี้ลูกสาวติ๊กกี้อยู่ม.2 สามารถทำการยิง ad ตัดแต่งภาพ ทำเกี่ยวกับกราฟิกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วยังไม่พอส่งต่อให้กับทุกคน โดยตัวติ๊กกี้เป็นแค่เสียง เป็นแค่คนพูดและก็ส่งต่อ ลูกสาวเป็นคนทำอยู่หลังบ้านนี่แหละวันนี้ติ๊กกี้ถึงบอกทุกคนว่า ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ แต่ถ้าเราโฟกัสแต่ปัญหาอยู่กับปัญหาแน่นอนทุกคนไม่หลุดพ้นจากตรงนั้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตรงเนี้ยติ๊กกี้ถือว่าติ๊กกี้ไม่ได้จากเงินหมื่นเงินแสนนะคะ จากพัฒนาธนทรัพย์แต่วันเนี้ยติ๊กกี้สามารถได้ความรู้ได้เทคนิคได้สิ่งดีๆจากพัฒนาธนทรัพย์และที่สำคัญได้ธุรกิจดีๆธุรกิจที่ยั่งยืน เพื่อเอาไปให้เอาไปส่งต่อให้กับใครหลายๆคนวันนี้ที่ต้องการโอกาสจากเรา เพราะฉะนั้นทุกคนก็เหมือนกันนะคะติ๊กกี้ยังยืนยันนะคะ มือผู้ให้ยังไงก็สูงกว่ามือผู้รับ เพราะฉะนั้นทุกคนนำไปบอกไปส่งต่อไปให้เขาให้ด้วยใจ เมื่อไหร่ที่เราให้เขาด้วยใจนะคะ เราจะได้ใจกลับมาอย่างแน่นอน วันนี้ติ๊กกี้ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพัฒนาธนทรัพย์ ขอบคุณห้องสภากาแฟ ขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้กับติ๊กกี้ทุกท่านนะคะ ให้ได้ติ๊กกี้ได้มายืนมาส่งต่อมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกการเรียนรู้มีความหมาย นกไม่มีขนคนไม่มีความรู้ ยังไงก็บินขึ้นที่สูงไม่ได้ เพราะฉะนั้นความรู้คู่กับความรวย อยากให้ทุกคนไปถึงวันละ12,000จากพัฒนาธนทรัพย์ขอบคุณมากมากค่ะ